ที่ที่แบบเขาถ่ายทำ Emily in Paris ซีซั่น2 กำลังเป็นกระแส
อ๋ออยู่โอ้ใช่อยู่ใกล้ๆนี่เอง
อยากจะมาบาร์นี้ก่อนเพราะว่าเห็นผู้ชายหล่อ
กระเทยนะคะกระเทยคือกระเทยเมา
กระเทยเมาอีดอกกระเทยเมา
กระเทยเมาเมาแล้วตาลายโอ้ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไม่เจอกันนาน
อือฮึ
ไม่ใช่อะไรก็คือแต่ละคนนะคะก็ติดโควิดกันเนอะอยู่กันคนละประเทศ วันนี้ก็มารวมตัวกันที่ปารีสนะคะ ก็ไม่รู้จะทำอะไรดีวันนี้ไปไหนดีอะเจ๊
วันนี้ก็พามาช้อปปิ้งค่ะที่ห้างเปิดใหม่
ใช่ แล้วก็หลังจากช้อปปิ้งแล้วเดี๋ยวเราพาไปดูที่ที่แบบเขาถ่ายทำ Emily in Paris ซีซั่น2
อ๋ออยู่โอ้ใช่อยู่ใกล้ๆนี่เองฉากที่ว่าไปเที่ยวบาร์เกย์
กำลังเป็นกระแส มีฉากบาร์เกย์ฉากมินดี้ร้องเพลงเดี๋ยวเราไปเดินดูกันอะแต่เรามาเริ่มกันที่นี่เลยค่ะ
เดี๋ยวจะ
เป็น ห้างเปิดใหม่ใช่ไหมเจ๊
ใช่อันนี้เป็นห้างเปิดใหม่ค่ะชื่อ สมาริทัน สมาริแทน
<laughs>
สมาริแทนก็ทหารเรือถ้าจำไม่ผิดนะ หรือเปล่า
ก็คือถ้าเกิดเป็นในห้างในฉากนี้ก็เป็นตอนที่แบบนางเอกนำมาดมน้ำหอมกันใช่ไหม
ใช่เขามาเลือกน้ำหอมเลือกสูตรน้ำหอม
ใช่เดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูข้างในกันมาตามมาค่ะ
โอเค
ไป ค่ะตอนนี้เราก็เดินกันมาที่อะไรอะเจ๊อันนี้เขาเรียกอะไรวะ
น้ำตก
น้ำตกชื่อ
ชื่ออะไรไม่รู้ลืม
เอา อันนี้น้ำตกอะไรอะเจ๊
น้ำตกชื่อว่า Fontaine Saint-Michel
ใช่ก็ถ้าเกิดดูในเอมิลี่ก็จะเป็นฉากที่มินดี้นางก็มาร้องเพลงที่นางแต่งตัวสวยๆมาร้องเพลง
ร้องเพลง ฉากแรกที่นางมาร้องเพลง เดี๋ยวเราไปดูที่อื่นต่อนะคะ
เอาแล้วไหนน้ำตกอะเจ๊
มันไม่มีค่ะ
<laughs>
ตกอะไรตอนนี้น้ำตกจะเปิดเฉพาะช่วงฤดูร้อน
ใช่ถ้าอยากเห็นน้ำตกก็มาตอนฤดูร้อนนะคะแล้วเดี๋ยวยังไงเราจะไปเดินไหนดูกันต่อก็
ที่แล้ว เดี๋ยว
ดูแล้วกันโอเคค่ะ
ติดตามต่อจ้ะ
ไปค่ะ ทำไมเจ๊ดูเร่งรีบจังเลยอ่ะ <laughs> เจ๊เบล
ไปหาห้องน้ำค่ะ
<laughs> เอมิลี่ปวดฉี่
จ้ะ
ตอนนี้เราเดินมาถึงไหนกันแล้วนะเจ๊
ตอนนี้เราถึง Pont des Arts แล้วนะคะ ข้างหลังนี่เป็นอะไรอะนะเมื่อกี้
ข้างหลังเป็นข้างหลังเราเหรอ
ใช่
เป็น Institut de France นะคะ ส่วน
ทางด้านนู้น
ทางด้านนู้นค่ะ
ส่วนทางด้านนู้นจะเป็นพิพิธภัณฑ์เดอะลูฟนะคะ ตรงนี้จะเป็นฉากที่เพื่อนของเอมิลี่คือวินดี้มาพบรักกับแฟนนะคะ
มานั่งร้องเพลงกันตรงนู้นนะคะแต่ตรงนู้นก็ไม่ใช่มินดี้นะคะ
มานั่งร้องเพลงกันอยู่ตรงนี้
เป็นมินอะไรก็ไม่รู้ค่ะ ตรงนู้นตรงมานั่งอะค่ะอ่ะช่างภาพไม่ไปอีกอีดอกเพราะว่า อันนั้นนะคะก็คือ
เดี๋ยวเราไปต่อที่อื่นกันต่อนะคะ
เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆเนาะ
เดินไปเรื่อยๆ
ชมบรรยากาศรอบๆค่ะ ก็อันนี้ก็เป็น Pont Neuf ค่ะ เดินมาถึง Pont Neuf แล้ว ถ้าเกิดในฉากเอมิลี่ก็เป็นฉากที่ตอนสุดท้ายนะเจเนอะที่นางแบบร้องห่มร้องไห้ ไปหาพระเอกมาร้องห่มร้องไห้แล้วนางก็ออกมาตรงนี้แล้วก็โทรศัพท์ อันนี้ก็เป็น Pont Neuf เป็นสะพานเชื่อมแม่น้ำอะไรอะเจ๊
แม่น้ำแซน
แม่น้ำแซน
ใช่ โอเคเดี๋ยว
ใช่ก็ดูบรรยากาศด้านหลัง
ฉันคิดอะไรออกแล้วแหละคืนนี้เดี๋ยวฉันจะพาหล่อนไปที่ที่หนึ่ง
ค่ะป้าซินวี
เหรอ เดี๋ยวเจอกันค่ะ
<laughs> เจอกันเราจะไปที่ไหน
ถึงหน้าโบสถ์แล้วนะคะ เดินไปเดินมาก็มืดค่ะ หนาวแล้ว ไม่รู้ว่าจะไปไหนต่อ ตรงนี้ก็เป็นฉากหนึ่งในเอมิลี่อะค่ะ ฉากโบสถ์ที่เพื่อนสาวนางทะเลาะกับแฟน ฉากที่วินดี้ทะเลาะกับแฟนนะคะ ตรงนี้เรามากันถึงกันค่ำอะค่ะ ก็เลยไม่ได้เห็นความงามของข้างในอะค่ะเขาปิดแล้ว
ก็เลยเห็นความงามของเจ๊ไปก่อนตอนนี้
โอเคค่ะงั้นก็แค่นี้นะคะ เดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวติดตามว่าเราจะไปเที่ยวไหนกันต่อ ไปแล้วค่ะ
ตอนนี้เราก็มาร้านกันเนอะเจเบลเนอะมาร้านก็มานัดเจอเพื่อนกระเทยในปารีสกัน
ใช่ใช่ใช่ มันก็คือที่ Open Cafe
Open Cafe ค่ะก่อนที่จะไปอีกร้านหนึ่งที่เอมิลี่ไปนะคะ
ใช่
ก็คือตอนนี้มานัดเจอกับเพื่อนมานั่งกินกันก่อน What is your name อ่ะ Introduce Frederick and Nick Cheren แล้วก็อีเนี่ยก็เจเบลค่ะ ก็มานัดกินกันก่อน
เบลล่า
มีแต่กระเทย เวลานัดกระเทยนะคะ นัดกัน6 โมงมา สองทุ่มครึ่ง
มาส่งตรงนั้น6
อีดอก
โมงตลก
<laughs> เวลากระเทย ก็เดี๋ยวเรามาดื่มกันก่อนชิลๆแล้วเดี๋ยวเราจะไปพาไปอีกร้านหนึ่งที่แบบเอมิลี่ไปเที่ยว
เออ ใช่เดี๋ยวเราพาไปดูด้วยว่าเอมิลี่ไปเที่ยวร้านไหน
แต่ตอนนี้กระเทยขอจิกผู้ชายก่อนนะคะ กระเทยนัดกันก่อนมีแต่กระเทย
เดี๋ยวเจอกันค่ะ
ไว้เจอกันค่ะ คือตอนแรกเราจะไปบาร์เอมิลี่นะคะ แต่อีดอกไม่ถึงค่ะ เพราะเพื่อนกระเทย อยากจะมาบาร์นี้ก่อนเพราะเห็นผู้ชายหล่อ
กระเทยนะคะกระเทยคือกระเทยเมา
กระเทยเมาอีดอกกระเทยเมา
กระเทยเมาเมาแล้วตาลายโอ๊ย
แล้วขอมาเพื่อนหน่อย คืองงมากค่ะ คือแบบตอนแรกคือ นัดไปเดินเที่ยว ตอนเช้าตอนบ่ายไม่ไป เพราะนั้นมาเที่ยวแดกเหล้ามาดูผู้ชายอ่ะอีดอกมาว่ะ
ดูนะนาง
ดูหน้านาง
แต่ละคน พอละ
เมาสุดฤทธิ์เมาจิกผู้ชายอยู่
พอแล้วพอแล้ว
เมา เจ๊เรามากี่ร้านแล้ววันเนี้ย จะถึงไหมบาร์เอมิลี่อ่ะบาร์เอมิลี่อ่ะค่ะ
เอมิลี่เหรอเดี๋ยวเอมิลี่ต้องรอ episode หน้านะจ๊ะหรือว่าไม่ก็
คลิปหน้าคลิปหน้าคลิปหน้า
คลิปหน้าเดี๋ยวรอดูจะ
กระเทยอีดอกบอกว่าเดี๋ยวพาไปบาร์เอมิลี่อีดอกพาไป3ร้านแล้วยังไม่ถึงเลยค่ะ ดูแขนกู เออ ดูกระเทยค่ะ ดูกระเทย
ดูแขนด้วยสายสิญจน์ผูกเยอะมากตอนนี้ไม่รู้ว่าบ้านไหนเป็นบ้านไหนแล้ว
บาร์3ร้านยังไม่ถึงบาร์เอมิลี่เลยค่ะ เพื่อนก็แบบเจอร้านไหนผู้ชายนางก็หยุดนางก็หยุดนางก็หยุดอ่ะกูก็หยุดสิอีดอกเออผู้ชายเยอะกูก็หยุดด้วย แล้วดูพวกนางค่ะ เออ ดูพวกนางค่ะเออ
ดูพวกนาง
ดูพวกนางก่อน
ขั้นแบบว่า100 จุดเมกะเฮิรตซ์นะจ๊ะลิกเตอร์เลยจ้ะ
อีดอกหยุดทุกร้านไม่ได้นะ
ทุกลานไม่ได้นะ
เออบอกนาง say hi หน่อยสิ
こんばんは
อยู่เมาแล้วใช่ไหมอยู่เมาเมาไหม
โคอิจิです。皆様。なななな
เจ๊ ไปไหนอะ
ไป อาบน้ำค่ะอาบน้ำ shower shower
จะถึงไหมก่อนมาหลายร้านแล้วนะ
ถึง shower
ร้านนี้ต้องถึงนะ
ร้อนมากร้อนมากอับโซ
ร้านนี้ต้องถึงนะ
ถึงค่ะอับโซ
ถึงอีดอกไปมา3ร้านแล้วค่ะ ยังไม่ถึงร้านเอมิลี่เลย
เปิดกิ๊กพนักงานแล้วหนึ่งข้างหลังนะจ๊ะนู่นจ้า แล้วไงใครแค่
ค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในผับที่เอมิลี่มาเที่ยวกันนะคะ ในซีซั่น2นี้ก็ชื่อผับว่า Le Red Bar นะคะ ผับนี้เราเป็นผับที่ดังมากที่ปารีส
ใช่ค่ะ แล้วข้างในก็มีโชว์ด้วยนะคะ คืนนี้แต่เราไม่สามารถถ่ายได้ เพราะว่าคนเยอะมาก แล้วเขาก็ขอไม่ให้ถ่าย เพราะว่ากลัวโดนจุ๊บโทรศัพท์ค่ะคืนนี้เรามากำลัง
<laughs> เดินจุ๊บแรง
ใช่ค่ะ เดี๋ยวยังไงเราจะเก็บภาพบรรยากาศมาฝากในคลิปหน้านะคะ
ได้ครับเพราะว่าที่เนี่ยก็คือแบบผู้ชายเยอะมาก และข้างในก็มีโชว์แซ่บๆแต่ก็คือเดี๋ยวเราจะพยายามเก็บภาพบรรยากาศเล็กๆน้อยๆมาให้ดูเนาะ
ใช่ค่ะ คือเอาจริงๆวันนี้หายากมากผับที่จะเปิดจนถึงเที่ยงคืน เพราะว่าทุกที่ปิดหมด ยังไงซาก็สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ